แต่ตรงนี้มันปั๊มน้ำมันนะ
นี่ไง เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยทำไมนั่งไปกันหลายแก๊ง
ค่ะนะ
อ๋อโอ
หลายคนมากเล้ย
นะสวัสดีครับสวัสดีครับนะ
อ๋อ
สวัสดีครับ
หนูมากับป๊าป๊าค่ะ
อ๋อเอ้ย
ช่วย
ขอคุยแป๊บนึงได้ป่ะนี่นี่ตรงนี้หน่อย
ช่วยเหลือกันจะทำงาน
ไม่อันนี้เรามากับแฟนเหรอ
ป๊าป๊าค่ะป๊าป๊า
คืออย่างนี้
ป๊าหนูตอนนี้ ค่ะ
คือเองก็รู้อยู่แล้วว่าพี่จะพูดเรื่องอะไรถูกต้องไหม
อืมไม่รู้จริงๆค่ะ
คือพี่วุฒิเขาชอบเองอะ
โอ้โห
ใช่พี่วุฒิเขาชอบเองมากเลย
ใช่ครับมีแฟนอยู่แล้วครับใจเย็นครับพี่ชายใหญ่
พี่วุฒิพี่วุฒิเขา
อ่ะถามไอ้เบิร์ดอ่ะไอ้เบิร์ดเพื่อนสนิทมัน
ใช่ค่ะพี่วุฒิ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ไม่ไม่ค่ะนะ
ผมบ่นให้ฟังทุกวันเลย
ใจเย็นครับพี่ชายใหญ่
นะระวังบ้านพี่วุฒิเขาแตกนะนะ
มันไม่แคร์ครับบ้านแตก
ไอ้วุฒิ
โอ้โหไม่แกก็ไอ้เหี้ยแต่กูถีบหน้าแม่งเลยตัด
ไอ้วุฒิมัน วุฒิมันไม่สนอยู่แล้วมันสนแค่เราอะ
พี่ชายใหญ่ครับพี่ชายใหญ่ครับใจเย็นก่อนครับพี่ชายใหญ่
เราเราสนใจพี่วุฒิไหม
มีแฟนแล้วครับพี่ชายใหญ่ เดี๋ยวครับพี่ชายใหญ่
มา
ผมว่าเราควรที่จะใจเย็นก่อนนะครับ
หืม อะไรเหรอ
เนี่ยถามเมโลก็ได้นะ
นะ นะแต่คือแต่คือเขาเพิ่งทำ
ใจเย็นๆดีกว่าครับพี่ชายใหญ่
เอ็ม วี ออกมาใหม่เลยนะนะ เอ็ม วี แบบ คู่กับแฟนเขาอะนะพี่วุฒิอะหนูยังไปนั่งแซวอยู่เลย
สุดท้ายแล้วอะเราต่างหากที่จะเป็นคนที่อยู่ใน เอ็ม วี ร่วมกับมัน
ใช่ครับใช่ครับบวกหนึ่งครับบวกหนึ่งครับบวกหนึ่งเลยเนี่ย
ไม่ใช่ครับพี่ชายใหญ่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ใจเย็น
เอ็ม วี นั้นน่ะแฟนเขาเป็นคนทำแต่ เอ็ม วี หน้าอาจจะเป็นเขาทำก็ได้
ไม่กูไม่ทำอยู่แล้วครับไม่ทำครับ ใจเย็นครับ ใจเย็นครับพี่ชายใหญ่
บ้าน บ้านแตกแน่ๆเลยพี่วุฒิ
ไม่เอางี้พี่จะบอกเราแค่นี้แหละว่าไอ้วุฒิชอบเรา พี่ก็ฝากพิจารณา Wutto ด้วยแล้วกันนะ
ครับนะได้ได้ครับนะครับ
โอเค
ว่าเลย
ขอบคุณรีซับที่สองครับโอ้โหขอบคุณมากๆครับ
นะนะเขาต่อยกันนะพี่พี่เขาต่อยกันใหญ่เลยนะ
ก็คนมันชอบให้ทำไงอ่ะ
ต่อยกันใหญ่เลย
เออไอ้วุฒิมันชอบมากเลยนะรู้ป่ะ
เห็นครับพี่ชายใหญ่
I'll be the princess, it's a love story, baby, just say yes.